บทสาธยาย เรื่องภิกขุนูปัสยสูตร เมื่อช่างเข็มถูกดูหมิ่น สีหนาทของพระมหากัสสปะ ที่มาจากพระสุตตันตปิฎกสังยุตตนิกาย นิทานวรรค กัสสปะสังยุต เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ผู้มีความศรัทธาเลื่อมใสในหลักธรรมแห่งองค์พระศาสดา บัดนี้ อาตมาภาพจะขอนำภิกขุนูปัสยสูตร อันเป็นพระสูตรที่10ในกัสสปะสังยุต ซึ่งแสดงให้เห็นถึงบารมีธรรม อันยิ่งใหญ่ของพระมหากัสสปะเถระ มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับ โดยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากการดูหมิ่นปรามาสคุณธรรมของพระมหาเถระโดยภิกขุณีรูปหนึ่ง ซึ่งนำไปสู่การที่ท่านต้องเปล่ง สีหนาทประกาศคุณวิเศษภายในของท่านที่ได้รับการรับรองจากพระบรมศาสดามาแล้ว เรามาทำความเข้าใจพระสูตรนี้กันก่อน คำว่าภิกขุนูปัสยะ แปลว่าที่พักของภิกขุณี สำนักภิกขุณี ดังนั้น ภิกขุนูปัสยสูตร จึงหมายถึงพระสูตรที่ว่าด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณสำนักของภิกขุณี หัวใจของพระสูตรนี้คือการแสดงให้เห็นถึงผลร้ายของการดูหมิ่นพระอริยเจ้าผู้ทรงคุณ และความแตกต่างระหว่างผู้ทรงปริยัติกับผู้ทรงปฏิเวท เรื่องราวเริ่มต้นจากการที่ท่านพระอานนท์ผู้เป็นเลิศในทางพหูสูตร ได้นิมนต์ท่านพระมหากัสสปะผู้เป็นเลิศในทางธุดงค์ไปแสดงธรรมโปรดภิกขุณี แต่หลังจากที่ท่านพระมหากัสสปะแสดงธรรมจบ ภิกขุณีชื่อถุลลติสสา กลับไม่พอใจและได้เปล่งวาจาดูหมิ่นออกมาว่า ทำไมพระคุณเจ้ามหากัสสปะจึงสำคัญว่าตนควรแสดงธรรมต่อหน้าพระคุณเจ้าพระอานนท์ด้วยเล่า มันก็เปรียบเสมือนกับพ่อค้าเร่ขายเข็มที่หาญกล้ามาขายเข็มให้ช่างทำเข็มผู้ชำนาญนั่นแหละ คำปรามาสนี้ทำให้พระมหากัสสปะต้องแสดงสีหนาทโดยการยกเอาพระพุทธดำรัสในชานาพิญญาสูตรมายืนยันว่าคุณธรรมภายในของท่านนั้นเสมอด้วยพระศาสดา และเหนือกว่าท่านพระอานนท์ผู้ยังเป็นพระเสขะในขณะนั้นเพื่อเป็นการปกป้องธรรมและสั่งสอนผู้ที่ยังหลงผิด ซึ่งท้ายที่สุดแล้ววาจาปรามาสพระอรหันต์นั้นก็ได้ส่งผลร้ายแรงทำให้ภิกขุณีถุลลติสสา ต้องเคลื่อนจากพรหมจรรย์คือสึกไปในที่สุด เรื่องราวในพระสูตรนี้เกิดขึ้นณพระเชตวันมหาวิหาร เขตพระนครสาวัตถี ในเวลาเช้า ท่านพระอานนท์ได้เข้าไปหาท่านพระมหากัสสปะ แล้วได้นิมนต์ท่านถึง3 ครั้งว่า นิมนต์ท่านผู้เจริญ ไปยังสำนักภิกขุณีด้วยกันเถิด ใน2 ครั้งแรก ท่านพระมหากัสสปะได้ปฏิเสธ โดยให้เหตุผลว่า ท่านอานนท์ไปเถิด ท่านเป็นผู้มีกิจมาก มีธุระมาก แต่เมื่อถูกนิมนต์เป็นครั้งที่3ท่านจึงได้เมตตารับนิมนต์ โดยมีท่านพระอานนท์เป็นปัจฉาสมณะ คือผู้ติดตาม เมื่อไปถึงสำนักภิกขุณี ท่านพระมหากัสสปะก็ได้แสดงธรรมีกถา ยังให้ภิกขุณีทั้งหลายเกิดความเห็นแจ้ง สมาทาน อาจหาญและร่าเริงในธรรม แต่หลังจากที่ท่านแสดงธรรมจบแล้วลุกจากไปแล้ว ภิกขุณีชื่อทุลติสสา ติสสาผู้อ้วนกลับไม่พอใจ และได้เปล่งวาจาดูหมิ่นออกมาว่า ทำไมพระคุณเจ้ามหากัสสปะจึงสำคัญว่าตนควรแสดงธรรมต่อหน้าพระคุณเจ้าพระอานนท์ด้วยเล่า มันก็เปรียบเสมือนกับพ่อค้าขายเข็มที่หาญกล้ามาขายเข็มให้ช่างทำเข็มผู้เชี่ยวชาญนั่นแหละ ท่านพระมหากัสสปะซึ่งเดินไปได้ไม่ไกลนัก ได้ยินวาจานั้นด้วยโสตธาตุอันเป็นทิพย์ ท่านจึงหันกลับมาถามท่านพระอานนท์ว่า อาวุโสอานนท์ตกลงว่าเราเป็นพ่อค้าเข็ม หรือว่าท่านเป็นช่างทำเข็มกันแน่ หรือว่าเราเป็นช่างทำเข็ม แล้วท่านเป็นพ่อค้าเข็มกัน ท่านพระอานนท์จึงรีบกล่าวขอโทษแทนว่า ขอท่านผู้เจริญ โปรดอดโทษเถิด มาตุคามเป็นคนโง่เขลา แต่ท่านพระมหากัสสปะได้กล่าวห้ามปรามว่า ท่านอานนท์หยุดไว้ก่อนเถิด อย่าให้สงฆ์ต้องมาสอบสวนเรื่องนี้ไปมากกว่านี้เลย จากนั้นท่านจึงได้หันมาแสดงสีหนาทกับท่านพระอานนท์โดยตรง เพื่อให้ความจริงปรากฏว่า ท่านอานนท์ท่านเคยถูกพระผู้มีพระภาคยกขึ้นเปรียบเทียบในท่ามกลางสงฆ์บ้างหรือไม่ ว่าเราเข้าปฐมฌานทุติยฌานเป็นต้นได้ฉันใด อานนท์ก็เข้าได้ฉันนั้น ท่านอานนท์ทูลตอบว่า หามิได้ท่านผู้เจริญ ท่านพระมหากัสสปะจึงกล่าวต่อไปว่า อาวุโส แต่เรานี่แหละที่ถูกพระผู้มีพระภาคยกขึ้นเปรียบเทียบในท่ามกลางสงฆ์ว่า เราเข้าปฐมฌานจนถึงอาสวัคยญาณได้ฉันใด กัสสปะก็เข้าได้ฉันนั้นเหมือนกัน แล้วท่านจึงได้กล่าวอุปมาปิดท้ายอันเฉียบขาดว่า ทาวุโส ผู้ใดก็ตามที่คิดว่าเราเป็นผู้ที่สามารถจะถูกปกปิดได้ด้วยอภิญญาหก ผู้นั้นก็พึงสำคัญว่าเขาสามารถจะเอาใบตาลไปปกปิดช้าง สูง7 ศอกหรือ7 ศอกครึ่งได้เหมือนกัน ซึ่งความหมายก็คือ คุณธรรมของท่านนั้นยิ่งใหญ่ดุจช้างสาร จะเอาความรู้เล็กน้อยดุจใบตาลมาบดบังนั้น ย่อมเป็นไปไม่ได้เลย และในท้ายที่สุด พระสูตรได้จบลงด้วยประโยคที่น่าสลดใจว่า ก็แลภิกขุณีชื่อ ถุลลติสสาได้เคลื่อนจากพรหมจรรย์เสียแล้ว หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากพระสูตรนี้ คือ 1. อย่าตัดสินคนจากภายนอก ภิกขุณีถุลลติสสาได้ตัดสินคุณค่าของพระเถระทั้งสองจากภาพลักษณ์ภายนอก เธอเห็นท่านพระอานนท์เป็นผู้ทรงจำพระสูตรได้มากเป็นพหูสูตร จึงยกย่องว่าท่านเป็นผู้รู้ ส่วนท่านพระมหากัสสปะนั้นเป็นพระป่า ถือธุดงค์ไม่ค่อยได้แสดงธรรมบ่อยนัก เธอจึงดูหมิ่นว่าท่านมีความรู้น้อย นี่คืออุทาหรณ์ที่สอนให้รู้ว่า เราไม่สามารถวัดคุณธรรมภายในของบุคคล ได้จากปริมาณความรู้ หรือความสามารถในการแสดงธรรมภายนอก แต่เพียงอย่างเดียว 2. อันตรายอย่างยิ่งของการปรามาสพระอริยเจ้า กรรมที่เกิดจากการกล่าววาจาล่วงเกินพระอริยเจ้านั้น เป็นกรรมที่หนักหนาสาหัสอย่างยิ่ง ผลกรรมที่ภิกขุณีถุลลติสสาได้รับคือ การที่จิตใจของเธอเร่าร้อน จนทนอยู่ในเพศบรรพชิตต่อไปไม่ได้ จนต้องสึกออกไป 3. ความถ่อมตนของพระอานนท์และความองอาจของพระมหากัสสปะ เราจะเห็นคุณธรรมของพระเถระทั้งสองอย่างชัดเจน ท่านพระอานนท์แม้จะถูกยกย่อง แต่ท่านก็รู้คุณธรรมของตนเองเป็นอย่างดี เมื่อท่านพระมหากัสสปะแสดงสีหนาทท่านก็น้อมรับโดยดุษฎีภาพ ส่วนพระมหากัสสปะนั้น โดยปกติท่านเป็นผู้สงบเสงี่ยมและสันโดษ แต่เมื่อถึงคราวที่ต้องปกป้องธรรมและแสดงความจริงให้ปรากฏ ท่านก็มีความองอาจกล้าหาญที่จะเปล่งสีหนาทโดยไม่หวั่นเกรง นี่คือลักษณะของบัณฑิตที่รู้กาลเทศะอันควร 4. ปริยัติ ปฏิบัติ ปฏิเวท เรื่องราวนี้คือภาพสะท้อนของธรรมะสามขั้น ท่านพระอานนท์เป็นตัวแทนของปริยัติ คือความทรงจำธรรมะได้อย่างยอดเยี่ยม ท่านพระมหากัสสปะเป็นตัวแทนของปฏิบัติ คือการลงมือปฏิบัติอย่างอุกฤษ และปฏิเวธคือการบรรลุผลแห่งการปฏิบัติ คือฌาน อภิญญา และความเป็นพระอรหันต์ ซึ่งเรื่องนี้ได้ชี้ให้เห็นว่า แม้ปริยัติจะมีความสำคัญ แต่ก็เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น เป้าหมายที่แท้จริงคือการนำไปสู่การปฏิบัติและปฏิเวธขึ้นในใจของเราเอง ดังนั้น ภิกขุนูปัสสยสูตรจึงเป็นอุทาหรณ์สอนใจให้เราเคารพในคุณธรรมของผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ให้ระมัดระวังวาจา อย่าได้ปรามาสผู้ทรงศีล และให้มุ่งมั่นนำธรรมะที่ได้เรียนรู้มาลงมือปฏิบัติ เพื่อให้เกิดผลเป็นปฏิเวธขึ้นในใจของเราเอง ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร